สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิด สุภูสุคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ หอดหนางานแล้วครับพี่น้องหอดหนางานแล้วมื้อนี้บ้านเมืองบัว ตำบลเมืองบัวอำเภอ เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ทีมงานรถแห่ก็มาหอดแล้วครับ ทีมงาน วงใหญ่ก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว นี่ ไปในวัดประสัน
วัดอยู่ทางไหนไม่ทาง
อ๋อ ไม่รู้
ก็มีรถ
คุณบอก อันนี้สถานที่จัดงานในซื่อบ่
เนี่ย
ครับนี่ทีมงานวงใหญ่เฮามาฮอดแล้ว
ดู
เฮาจะไปวัดพุ่นตัวบัดนี้น่าจะคนละภาคส่วนกัน
คุณฟัง
สถานที่จัดงานวงใหญ่กับรถแห่คนละหม่อง ไปไปวัดเขา พระอาจารย์เป็นคนจ้างว่าซั่น หลังจาก เข้าตามหาบ้านเจ้าภาพเอ้ยบ้านงานจนเจอครับอาจารย์แซกผ้าลัดไปทางลัดครับลัดไปทางไหนก่อน
ลัดธงเรา
ลัดธงมาสั่น
โอ้ยธงโพดลัดลัดโพด
ธงคักธงแน่ติ
เมียน
โอ้ จี พี เอส ตัวตินี่เด้
บ่รู้ว่ามันมาเบียดเรา
จักเทียแล้ว
หลายเดียว
เขาจะปาตะดงไม่จัดแซกก็ได้
ทางลัด
อืม
น่าจะได้จัก
ลัดจักจักลัดบ่ลัดอดิสาว่าได้โยดมยาว่าซั่น
บิน
เป็นได้ก็ล่ะ
บินเลย
อัดหูสิหักว่าซั่น
สี่ห้าเลย
บ่เอาจากแซกผ้าตาไปทางวัด สิหักแล้วพี่น้อง
สี่ห้า
อยู่รถจังวะ
ลัดคักลัดเนี่ยอะไรที
บ้านเดือดผ้ามัน
บางคนบอกว่าไป วัดเลยสัตว์ โอ้บ่เบียวหอเลย เฮ้ย ลุงไปไงมาไงเนี่ยลุง ลุงบ้านนี้บ้านอะไรลุงสวัสดีครับ
เอา สวัสดีครับหลวงเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ลุง
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไป เอ้า
กินข้าวยังกินข้าวยังกินข้าวยังครับ
เบียร์สวัสดีครับ ยังเลยยังเลยเพิ่ง
มีสาวเปล่า
ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีโอ้ยกินข้าวยังหลวง
ไม่มี นี่รถแห่เข้าก็มาถึงแล้วครับโดยบาวเบียร์ของเราครับผมไล่สดดิ
เอามันรอดมันรอด
ไปเข้าเข้าไปทางในก่อน
เขาบอกว่าถึงเขาบอกว่าถึง เขาบอกถึงสิบเก้านาฬิกาเลยเรียกเขาลงในกลุ่ม
ถึงเก้าไหน ไม่มี
เขาบอกต่อดิ
ใครต่อไว้อะใครต่อ
ในกลุ่มในในกลุ่มหมู่บ้านเขาเนี่ยแหละ
โอ้ไม่มีผมผมยังไม่รู้ยังไม่รับข้อมูลครับ
เออเดี๋ยว
ผู้จัดการยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
เดี๋ยวผู้จัดการจะรู้เอง
<laughs>
กินขนมจีนป่ะ
จินนี่มีอยู่ที่ไหน
ในงานก็มีบ้านก็มี
ครับครับเดี๋ยวจอดรถกัน
จอดในร่มเด้อข้างในเด้อ
ครับ ครับบาเบียสุดหล่อซูเฟอร์สุดหล่อของเราครับเอาเดียวเดียวนี่ เอาผมมีผู้ติดต่อให้ตามมาดิ มาหาเอานะ เฮ้ย
โสดเด้อครับ ออกบ้าน
โสดโสดย้ำออกบ้านมาสั่นโสดลูกติด
แม่นครับ ครับไปในในโฮมข้างในก็เลยเนี่ยนี่
ไปไป
ถ้าผมมีหม่องจอดก็จอดในใจก็ได้นะครับ
ครับอุ้ยแคปชั่นเราแต่ละอย่างไหมบ่มีจอดจอดในใจก็ได้ว่าซั่นไอ้สาว่างเลยโอ้ครับช่วงนี้กำลังวิ่นอยู่ อืมครับฮอดแล้วฮอดแล้วรู้สึกว่าจะหิวข้าวซะเหลือเกินตอนนี้ จอดใส่เฮานี่แหละใต้ร่มไม้นี่ละมั้ง เออไว้เท่านี้ละ ครับสำหรับหน้างานมื้อนี้ครับ บ้านเมืองบัวตำบล เมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับมาถึงวัดเรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานวงใหญ่ก็สแตนบายอยู่สถานที่จัดงานของวงใหญ่แต่ว่าในวัด ในวัดบ่แม่นสถานที่ตั้งของไอ้วงใหญ่นะครับเป็นอีกที่หนึ่ง ตอนนี้เราก็จะไปหาพระอาจารย์ ซอบอกว่าให้ไปหาพระอาจารย์เลยเด้อว่าซั่น ทางไหนแน่เนาะ สวัสดีครับ พระอาจารย์ผู้เพิ่นจ้างอยู่ไสน้อแม่
จ้างหมอลำ
แม่นครับ
มาแล้วติหมอลำ
อ่าหมอลำส่วนหนึ่งวงใหญ่มาแล้วพวกผมทีมรถแห่ครับแม่
ติโอ้ทีมรถแห่
ครับ ครับ
โอ้โอ้โอ้
อยู่เพิ่นอยู่ไสน้อ
ติ
พอได้สอบ
หลวงพ่อพระครูติ
แม่นครับน่าจะแม่น
เราไปนอนซะเลยบ่เราลาแล้วนั่งอยู่เราก็สิงวย
โอ้
เพิ่นไปหากรรมการสุดนั่นน่ะเพิ่นนั่งอยู่
ครับครับก็สิเด็ด
โอ้นั่นล่ะกรรมการ
ทางนี้ทางไหนเนี่ย ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจากทีมรถแห่ครับผม ทีมรถแห่ครับ ให้ รายละเอียดว่าให้แห่ไปจังไหนหรือจอดเล่น
แห่ออกบ้าน
ครับ
นี่
แห่ไปเจเนี่ยค่ะ
ครับ
แห่ออกบ้าน ว่าบ้านจอดเล่น
ครับได้สองเนาะครับ
จอดนอกจอดเรือ
ครับเริ่ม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 จากนี้มั้งครับ
แม่ค่ะเริ่มจากนี้ เอามาจอดไปนี่เลย
กินข้าวกินน้ำมันนี่ไปละ
ยั่งครับเพิ่งมาหอดเดี๋ยวละครับอาจจะมาถาม อ๋อไปโลกขั้วเลยมันบ่ครับ
แม่ค่ะ
เรียกคนที่เขานั่งคน
ครับครับ ครับครับเดี๋ยวผมจะพาไปทางคุณเลยครับครับขอบคุณครับ
เขาได้กับเขาเขาบ่ได้ก็จอดข้างนอก
อ๋อครับครับ เดี๋ยวเบิ่งความสูงกันครับ เอามาเทียบเบิ่งกันได้ เดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวเราเอามาเทียบเบิ่งกันก็ได้ครับ ประเมินดูก่อน
โอ้ยยาฆ่าคน ฆ่าคนแพงกันนั่น ฆ่าคนแพงก็ไกล โดยเฉพาะหน่อยๆที่ตัวไหนกัน
โอ้โห
เข้าตู้
อืม ติดต่อสอบถามเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอแฮ นี่ก็สิไปเอิ้นทีมงานมา กินข้าวตัวบัดนี้
ไปเลยเลย
ไปหากินข้าว
ฟังได้ยังฟังมึงบอก
ไป ฟังพูดแล้ว
นำไปอยู่
ฮะ
นำไปอยู่
อืมไป พร้อมแล้ว รับประทานอาหารกัน ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่แค่นี้ครับพี่น้องแจ้งข่าวให้ทราบว่าถึงหน้างานแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าครับ มีอะไรดีๆจะถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ขอบคุณครับ